เครื่องบินลำหนึ่งเร่งเครื่องเมื่อออกบิน ตอนแรกนะครับใบพัดหมุนด้วยอัตราเร็วเชิงมุม สิบสอง เรเดียนต่อวินาที และเมื่อเริ่มบินขึ้นจะมีอัตราเร็วเชิงมุมเป็น หนึ่งร้อยแปด เรเดียนต่อวินาที โดยให้เวลาทั้งหมดเป็น ยี่สิบสี่ วินาที จงหาความเร่งเชิงมุม ข้อนี้นะครับก็ง่ายที่สุดเลยนะครับ ตรงที่ว่ามันบอกเงื่อนไขมาตรงๆ ไม่ต้องแกะเลยใช่ป่ะ เรารู้สาม เรารู้สามตัวแปรใน ห้าตัวแปรก็คือเราสามารถหาได้ทุกตัวแปรใช่ป่ะ โดยมีอะไรบ้างครับสามตัวแปร อ่ามีอะไรบ้างครับในห้าตัวแปรคือโอเมก้าศูนย์ โอเมก้าเซตา t แล้วก็อัลฟาใช่ป่ะ ซึ่งมันเลียนแบบมาจากโอเมก้าศูนย์เป็น u โอเมก้าเป็น v เซตาเป็น s t เป็นตัวเดิม อัลฟาเป็น a ใช่ป่ะครับ อ่ะเราใช้แล้วเราก็เอามาเข้าสูตรเป็นสี่สูตรหลัก ได้เลยนะครับสี่สูตรหลักก็คืออ่ะตามที่ ได้สอนไปแล้วอ่ะมาดูกันครับว่าข้อนี้บอกอะไรเรา ข้อนี้เขาบอกว่า ตอนแรกเนี่ยใบพัดหมุนด้วยอัตราเร็วเชิงมุม สิบสอง เรเดียนต่อวินาที แสดงว่าตัวแปรนี้คืออะไรครับโอเมก้าศูนย์ใช่ป่ะ และเมื่อเริ่มบินขึ้นอัตราเร็วเชิงมุมเป็น หนึ่งร้อยแปด ตรงนี้คือความเร็วปลายเชิงมุมใช่ป่ะครับ ดังนั้นหนึ่งร้อยแปดคือ โอเมก้าเขาบอกว่าโดยใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบสี่ วินาที ยี่สิบสี่ วินาทีตรงนี้จึงเป็นจึงเป็นตัวแปร t ใช่ป่ะ อ่ะ แสดงว่าเรารู้สามตัวแปรแล้ว ต้องการหาอะไรครับ ต้องการหาความเร่งเชิงมุม อ่ะ ดังนั้นก็เอามาเขียนสักหน่อยก็ได้ โอเมก้าศูนย์เป็น สิบสอง โอเมก้าเป็น หนึ่งร้อยแปด t เป็น ยี่สิบสี่ หา อัลฟาใช้สูตรอะไรดีครับ อ่า ก็ v เท่ากับ u บวก at ใช่ป่ะ หรือถ้าเขียนในเชิงมุมเนี่ย ก็จะกลายเป็น v เป็นโอเมก้า u เป็น โอเมก้าศูนย์ a เป็นอัลฟา t เป็นตัวเดิม ใช่ป่ะครับ อ่า แทนไปครับ โอเมก้าเป็น หนึ่งร้อยแปด หน่วยเป็นเรเดียน per sec โอเมก้าศูนย์เป็น สิบสอง หน่วยเป็นเรเดียน per sec หน่วยเดียวกันแทนไปเลย อัลฟาแล้วก็คูณด้วย t t เป็น ยี่สิบสี่ อ่าหนึ่งร้อยแปดตั้งครับ แล้วก็เอา สิบสอง มาลบได้ เก้าสิบหก เท่ากับ ยี่สิบสี่ อัลฟา เอา ยี่สิบสี่ มาหารครับ จะได้ สิบสอง ตัด สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง แปด เก้าสิบหก สอง สี่ แปด ได้ สี่ เท่ากับ อัลฟา ตอบ อัลฟาเท่ากับ สี่ เรเดียน per sec square ก็เป็นคำตอบสำหรับข้อนี้ นะครับ เป็นความเร่งเชิงมุมนั่นเอง โอเคนะ อ่ะ จะเห็นได้ว่าข้อนี้ก็เป็นข้อที่เหมือนกับสามข้อที่ผ่านมาคือ เป็นเกี่ยวกับ กฎการเคลื่อนที่ตรงๆ point ของมันก็คือถ้าน้องเนี่ย ตีโจทย์แตกว่ามันเป็นการเคลื่อนที่แบบ แบบการหมุนเนี่ยธรรมดาเนี่ย ก็คือรู้แค่สามตัวแปรในห้าตัวแปรแล้วก็เอามาเข้าสี่สูตรหลัก ก็ได้คำตอบใช่ป่ะสสรุปคือข้อที่ผ่านมารวมรวมรวมทั้งข้อนี้เนี่ยมันไม่ได้วัดอะไรน้องเลยวัดว่าน้องเนี่ย สามารถที่จะจำสูตรได้แล้วก็แทนโจทย์ เป็นไหมเท่านั้นเองถ้าน้องทำเป็นก็คือจบนะครับอย่างข้อเนี้ย น้องก็ เห็นแล้วก็อ่านข้อมูลเนี่ยน้องก็พบว่าน้องรู้สามตัวแปร พอรู้สามตัวแปรในห้าตัวแปรปุ๊บ เอามาแทนค่า คำตอบออกทันทีเป็นสี่ radian per sec square นะครับ อ่ามันอาจจะดูเหมือนไม่ท้าทายดังนั้น ข้อต่อๆไปนะครับก็จะ เปลี่ยนเรื่องดีกว่าไม่เอาการเคลื่อนที่เชิงเชิงหมุนเท่านั้นแหละอาจจะ มีกับเรื่องอื่นๆด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับโอเคข้อนี้จบครับตอบ ความเร่งเชิงมุมของใบพัดเป็นสี่ radian per sec square นะครับเป็นคำตอบ